สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอมพลังพิเศษอย่างหนึ่งที่มีงานวิจัยพูดถึงเยอะเหมือนกันนะคะ เรียกว่า GRIT ค่ะ
ครับผม GRIT
บางคนอาจจะเคยได้ยินแต่เออมันคืออะไรกันแน่คะ แบบง่าย
ครับ ถ้าพูดง่ายๆเลยนะ GRIT เนี่ยมันคือการเอา สอง อย่างมารวมกัน อย่างแรกเลยคือ ความชอบ ความหลงใหลหรือ passion ที่เรามีต่อสิ่งนั้นจริง
ๆอ๋อ ความชอบ ความรักในสิ่งที่ทำ
ๆ ใช่ครับ แล้วก็อย่างที่ สอง คือ ความอึด ความมุ่งมั่น ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ หรือที่เรียกว่า perseverance นะครับ ถึงแม้ว่าจะเจอเรื่องยากๆ หรือว่ามันต้องใช้เวลานานๆ มากๆ ก็ตาม
อืมอืมค่ะ คือชอบอย่างเดียวไม่พอต้องอึดด้วย
ถูกต้องครับ และที่น่าสนใจมาก ๆ คือ มีงานวิจัยอย่างของ Angela Duckworth เนี่ยเขาพบว่า GRIT เนี่ยนะครับเอ่อสามารถบ่งบอกความสำเร็จในเป้าหมายระยะยาว ได้ดีกว่าพวกความสามารถหรือพรสวรรค์ที่เรามีติดตัวมาตั้งแต่แรกซะอีก ในหลาย ๆ กรณีเลย
โห จริงเหรอคะ แสดงว่าความพยายามนี่สำคัญมาก ๆ เลย
สำคัญจริง ๆ ครับ เหมือนเป็นการย้ำว่าความพยายาม ความสม่ำเสมอเนี่ยแหละ คือกุญแจสำคัญ
พอจะนึกภาพออกเลยค่ะ อย่างเช่น เวลาเราเห็นคนที่เอ่อฝึกซ้อมกีฬาหนักๆหรือเข้าประกวดอะไรที่มันต้องทุ่มเทมาก
ใช่ครับ หรืออย่างในการศึกษาที่เข้มข้นมาก ๆ อย่างการฝึกทหารที่ West Point หรือการประกวด Spelling Bee ที่ต้องสะสมคำศัพท์เยอะ ๆ ใช้เวลาเป็นปี ๆ เนี่ย คนที่มี GRIT สูงก็คือคนที่ไม่ยอมแพ้ไม่ล้มเลิกไปกลางคันง่าย ๆ นะครับ
ๆ ค่ะค่ะ เห็นภาพชัดเลย ทีนี้คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วพลัง GRIT ที่ว่าเนี่ยมันสร้างขึ้นมาได้ไหมคะ หรือว่าต้องมีมาตั้งแต่เกิด
อ่า อันนี้ข่าวดีเลยครับ งานวิจัยหลายชิ้นเลยชี้ตรงกันว่า GRIT เนี่ยเป็นสิ่งที่สร้างและพัฒนาขึ้นมาได้ครับ ไม่จำเป็นต้องมีติดตัวมา
อ๋อ ดีจังเลยค่ะ งั้นเราจะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไงบ้างคะ เริ่มตรงไหนดี
ครับ ถ้าตามแนวคิดหลักๆ นะครับ เขาบอกว่าให้เริ่มจากข้างในตัวเราก่อนเลย ข้อแรกคือต้องหาเรื่องที่เราสนใจจริง ๆ หรือ interest นะครับ
หาเรื่องที่สนใจ
ใช่ครับ ลองสังเกตตัวเองดูว่ามีอะไรที่เราทำแล้วแบบเพลินมาก สนุก ลืมเวลาไปเลยทำได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องมีใครมาสั่งมาบังคับ
อ๋อ คือความชอบที่มาจากข้างในจริง ๆ ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แค่เป็นสิ่งที่เราสนใจจริง ๆ ก็พอแล้ว นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ดี
แล้วพอเจอสิ่งที่สนใจแล้วทำยังไงต่อคะ แค่ชอบก็พอเหรอ
ยังครับยังครับ แค่ชอบยังไม่พอ ขั้นตอนต่อมาที่สำคัญมาก ๆ คือ การลงมือฝึกฝนหรือ practice ครับ
การฝึกฝน
ครับ แต่ไม่ใช่แค่ฝึกไปเรื่อย ๆ นะครับ มันต้องเป็นการฝึกฝนที่เอ่อเรียกว่าตั้งใจพัฒนาให้ดีขึ้น หรือที่เขาเรียกว่า deliberate practice นะครับ
อืมอืม deliberate practice มันคือยังไงคะ
ก็คือการฝึกที่เอ่อมีเป้าหมายชัดเจน ว่าอยากจะเก่งขึ้นตรงไหน แล้วก็พยายามทำซ้ำๆ ท้าทายตัวเองให้ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆอยู่เสมอครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องใช้เวลา ใช้ความตั้งใจ ความอดทน ไม่ใช่ทำแค่วันสองวันแล้วจะเก่งเลย
เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องชอบ ต้องสนใจ แล้วก็ต้องซ้อมอย่างตั้งใจมากๆด้วย อืม แล้วมีอะไรอีกไหมคะ ที่จะช่วยให้เรายังสู้ต่อได้ไม่ท้อไปซะก่อน
มีครับ ส่วนที่สามเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กัน คือการมีเป้าหมายหรือจุดมุ่งหมายที่ใหญ่กว่าตัวเอง หรือ Purpose ครับ
เป้าหมายที่ใหญ่กว่าตัวเอง
ครับ ลองคิดดูว่าสิ่งที่เรากำลังทำกำลังพยายามฝึกฝนเนี่ย มันมีความหมายอะไรนอกเหนือไปจากแค่ทำให้ตัวเองเก่งขึ้นหรือเปล่า บางทีการรู้ว่าสิ่งที่เราทำมันช่วยคนอื่นได้ หรือเป็นส่วนหนึ่งของอะไรที่ใหญ่กว่าตัวเรา อย่างเช่นทีม หรือเอ่อสังคม มันจะเป็นแรงผลักดันที่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ ช่วยให้เรามีกำลังใจสู้ต่อแม้จะเจอเรื่องยาก
อ๋อ การเชื่อมโยงกับเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นนี่เองที่ช่วยเติมพลังใจ น่าคิดมากค่ะ แล้วเอ่อมีองค์ประกอบอะไรจากข้างในอีกไหมคะ
ๆ มีอีกอย่างครับ คือความหวังหรือ hope
ความหวัง
ครับ แต่ไม่ใช่แค่การมองโลกในแง่ดีเฉยๆนะครับ มันคือความเชื่อมั่นว่า ถึงแม้จะเจออุปสรรค เจอเรื่องยากลำบาก เราก็สามารถพยายามหาทางผ่านมันไปได้ สามารถเรียนรู้ปรับปรุงแก้ไขได้ เป็นทัศนคติที่เชื่อในการลงมือทำเชื่อว่าเราเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ ไม่ใช่ยอมแพ้ง่าย
อืม อืม ค่ะ คือเชื่อมั่นในความสามารถที่จะพยายามและผ่านไปได้
ๆ ประมาณนั้นเลยครับ
ฟังดูครบเลยนะคะ ทั้งความสนใจ การฝึกฝนอย่างตั้งใจ การมีเป้าหมาย แล้วก็ความหวัง ทั้งหมดนี้คือสร้างจากข้างในตัวเราเอง
ใช่ครับ เป็นแกนหลักเลย
แล้วปัจจัยภายนอกล่ะคะ คนรอบข้าง พ่อแม่ผู้ใหญ่ มีส่วนช่วยได้ไหมคะ
โอ้โห ช่วยได้เยอะมากเลยครับ โดยเฉพาะสำหรับเด็กๆ เนี่ย การสนับสนุนจากคนรอบข้างนี่สำคัญมากๆ เลย มันคือการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเกิด grit นะครับ
สร้างสภาพแวดล้อม
ครับ คือต้องมีความสมดุลระหว่างสองอย่าง อย่างแรกคือการให้กำลังใจ การสนับสนุน support เวลาที่เด็กๆ พยายามทำอะไร
ค่ะ
แต่อีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การตั้งความคาดหวังที่เหมาะสม expectations คือต้องเชื่อมั่นในตัวเขา สนับสนุนให้เขาพยายามเต็มที่ แต่ก็ไม่ใช่ตามใจไปซะหมดนะครับ ต้องมีความคาดหวังที่ท้าทายพอดีพอดี เพื่อให้เกิดการพัฒนา
อ๋อ คือทั้งเชียร์ทั้งช่วย แล้วก็ต้องทั้งคาดหวังให้พยายามทำให้ดีที่สุดด้วย ต้อง balance กัน
ถูกต้องครับ แล้วก็อีกอย่างคือการที่เด็กๆ ได้อยู่ใกล้ ๆ หรือเห็นตัวอย่าง จากคนที่มีความมุ่งมั่น ไม่ยอมแพ้ก็ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้พวกเขาได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ สรุปแล้ว grit ก็คือพลังที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างความชอบ ความหลงใหลในสิ่งที่ทำกับความอึด ความพยายาม ความไม่ยอมแพ้ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ที่จะช่วยให้เราทำเป้าหมายระยะยาวได้สำเร็จ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนเนี่ยสามารถสร้างและพัฒนามันขึ้นมาได้ด้วย
ใช่เลยครับ มีอีกมุมหนึ่งที่อยากจะฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงครับ คือเอ่อบ่อยครั้งเราอาจจะมุ่งความสนใจไปที่ผลลัพธ์สุดท้าย หรือความสำเร็จปลายทาง
ค่ะ
แต่จริง ๆ แล้วความรู้สึกภูมิใจ ความสุข หรือความรู้สึกเติมเต็มที่มันลึกซึ้งจริง ๆ เนี่ย มันมักจะไม่ได้มาง่าย ๆ แต่มันมาจากการที่เราได้พยายาม ได้ต่อสู้ ได้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ
อ๋อ
ไอ้กระบวนการหรือการเดินทางระหว่างทางนี่แหละครับ ที่มันสร้างความหมาย แล้วก็อาจจะให้ความสนุก ความท้าทายมากกว่าแค่ผลลัพธ์สุดท้ายด้วยซ้ำไป
เป็นข้อคิดที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ การให้ความสำคัญกับการเดินทาง การพยายามนี่เอง วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่อง GRIT กันไปพอสมควรเลยนะคะ หวังว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์ให้ลองนำไปสังเกตตัวเอง หรือนำไปปรับใช้กับเด็ก ๆ ได้นะคะ
ครับผม
ลองค้นหาดูนะคะว่าอะไรคือสิ่งที่เราสนใจจริง ๆ แล้วก็ลองเริ่มฝึกฝนอย่างตั้งใจดูค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้
ยินดีครับผม ขอบคุณครับ